I have one too. I have one too.
这个好可爱啊！
Why I don't have one? I have one too. I have one too.
这个好可爱啊！
ใน Youth With You ที่ 3 EP ที่ 14 วันนี้เป็นการประเมินการแข่งขันระหว่างทีม A และทีม B ผู้ตัดสินว่าทีมไหนจะชนะหรือว่าจะแพ้ คือคะแนนจาก mentor ทั้ง 4 ท่านค่ะ การแสดงของทุกคนผ่านพ้นไปแล้วค่ะ เหลือแค่ mentor ที่ต้องดูและตัดสินให้ใครชนะ จึงเป็นวันสบายๆของทั้งเด็กฝึกและ mentor ในการนั่งชม
Why I don't have one? Why I don't have one?
สิ่งที่ mentor พานนำมาด้วยในวันนี้ เหมือนกับว่าจะมาดูแข่งขันฟุตบอลเอามากๆค่ะ ซึ่งน้องเล็กอย่างลิซ่ายอมไม่ได้เลยค่ะ น่ารักจริงๆ ถามว่าทำไมหนูไม่มีเลยสักอัน พี่ชายอย่าง mentor พานเอ็นดูลิซ่ามากค่ะ บอกว่าเราส่งให้เธอสักอันตอนนี้ทันไหม เดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ่ายใหม่วันมะรืน เอาฮาอีกแล้วนะคะ mentor พาน
I have one too. I have one too.
这个好可爱啊！
mentor ลีสงสัยว่าในมือของลิซ่านั้นคือค้อนสำหรับนวดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันคือแท่งไฟค่ะ ลือบงของแบล็คพิงค์ต้องขออนุญาตโดนเซินน้อยตกค่ะ เพราะความน่ารักของเหลียงเซินกับเพลงที่ไม่คิดว่าบทจะน่ารักเขออายก็ทำออกมาได้น่ารักสุดๆ และยังมีความ create ม้าหมุน และเปิดหมวกตุ๊กตาเซินน้อย แอบเนี่ยโดนตกแล้วโดนตกอีกค่ะ
Why I don't have one?